ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ และขณะนี้เรากำลังตระเวนรอบเทศบาลตำบลหนองไผ่กับคุณสิริชัย จันทร์พัชรินทร์ นายกเทศบาลตำบลหนองไผ่ค่ะ เพราะการเป็นนายกเทศมนตรีนั้นไม่ใช่เป็นแค่เพียงหน้าที่ แต่มันเป็นถึงเรื่องของจิตวิญญาณในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน จึงเป็นแรงบันดาลใจให้คุณสิริชัยมักมีกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่ง นั่นคือ การขี่จักรยานยนต์ตระเวนรอบเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ในเวลาค่ำคืน เพื่อตรวจดูความเรียบร้อยของประชาชน และนี่คือประโยคทองแห่งปีที่ประชาชนตำบลหนองไผ่ได้พูดถึงนายกเทศมนตรีของเขาค่ะ
เป็นเรื่อยๆกระทั่งแก่ตายกัน เราอยากให้เป็นเรื่อยๆไปเลยไม่ให้ออกไปงั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว
ให้ดี เขาช่วยเหลือประชาชนดี เขาพูดคุยสนิทสนมเขาไม่ถือตัว นายกเขาดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็อยากจะให้เขาเป็นไปเรื่อยๆไปเลยไม่ให้ออกอย่างนั้น
ทางเทศบาลหนองไผ่ ยินดีรับใช้ และ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม หลักการทำงานผมนะครับ ผมสื่อคติอยู่3อย่างคือ คิดในสิ่งดี พูดในสิ่งดีทำในสิ่งดี เจอตรงไหนท้าทายตรงนั้น ถ้านั่งกินผมก็นั่งกินด้วย กับพี่น้องประชาชนนั้นผมพูดง่ายๆ โดยเฉพาะเขตเทศบาลหนองไผ่นั้นเป็นเขตผ่านของนักท่องเที่ยว และจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเป็นจังหวัดท่องเที่ยว นะฮะสิ่งที่เช่นน่าจุตาดับแรกคือต้องเรื่องความสะอาด ผมเน้นเสมอทุกเช้าก่อนเข้าทำงานนั้น ผมนั่งรถยนต์นะฮะจะตระเวนดูทุกซอกทุกซอย ดูหน้าตลาดและดูในซอยต่างๆว่าจุดใดบ้าง ที่มีขยะเยอะเจ้าที่เข้าไปปัดไม่ถึง ผมต้องโทรตามหญ้ายาวต้องโทรตามให้ไปตัด นะเรื่อง น้ำเสียบางครั้งบางคราวนะผมขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ดี หรือนั่งรถยนต์ไปก็ดีเจอพี่น้องประชาชนโบกมือเรียก ก็ไปรับฟังปัญหาและนำมาแก้ไข แต่ปกติแล้วเช้าผมจะออกไปดูเรื่องขยะส่วนใหญ่ ในยามค่ำคืนถ้าผมอยู่ในพื้นที่ ผมจะออกขับมอเตอร์ไซค์นั้นตระเวนดูทุกซอกทุกซอย ถือโอกาสพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนไปในตัวด้วย ไปดูเรื่องไฟฟ้าแสงสว่าง แล้วไปนั่งพูดปะพูดคุยกับพี่น้องอยู่ข้างทาง นโยบายผมนั่นคือไม่อยากให้พี่น้องโทรแจ้งปัญหาทุกสิ่งอย่างนั้นเทศบาลต้องถึงก่อน ต้องไปให้ถึงก่อน ก่อนที่พี่น้องจะโทรแจ้ง เรื่องการทำงานของเจ้าที่เทศบาลเนี่ย ผมจะพูดย้ำเสมอ ให้อยู่กันเหมือนครอบครัว มันย่อมมีบ้างปัญหาในครอบครัวเนี่ย มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ในส่วนตรงนี้ผมพยายามดึงเข้ามาหากัน ใครมีปัญหาอะไรให้มาคุยกัน ปัญหาที่มันหนักถ้าแก้กันไม่ได้มาปรึกษาผม ผมจะให้สมมติว่าให้อยู่กันเหมือนสถาบันครอบครัว ซึ่งก็เหมือนเทศบาลเนี่ยก็เหมือนครอบครัวที่ใหญ่คนเป็นร้อย ก็ย่อมมีบ้างที่ทะเลาะเบาะแว้ง แต่ ผมก็ได้ย้ำเสมอว่า มีปัญหาก็แล้วแต่ งานส่วนรวมต้องเดิน พี่น้องประชาชนต้องมาก่อนไม่ว่าจะเรื่องงานบริการ ทุกอย่าง เมื่อมีพี่น้องมาประสานงานกับทางเทศบาลนั้น ต้องทำให้เรียบร้อยถ้ามีปัญหาอะไรให้ปรึกษาผมทันที ผมบอกตรงนะครับว่าตัวผมเองนั้นผมจะย้ำเสมอให้กันอยู่เหมือนครอบครัว นะก็เรียนขอฝากไปยังชาวเทศบาลหนองไผ่ ผมจะย้ำเสมอว่าอย่ามองคนแต่งตัวดีพูดดี และเราดีด้วย ระวังจะสูญเสียเรื่องทรัพย์สินเงินทอง และจริงๆแล้วผมอยากจะลดจำนวนขยะลงไป ก็ต้องอาศัยพี่น้องชาวเทศบาลหนองไผ่ ไปตลาดหิ้วถุงผ้าถือตะกร้าไปแจกข้าว ถ้าเราไปมือเปล่า ซื้ออาหารมา5อย่างหิ้วถุงมา5ใบ ก็เพิ่มขยะ5ชิ้น ถ้าเป็นไปได้พี่น้องทุกคนไม่ว่าจะเป็น เครื่องตัดหญ้า รถดูดโคลน รถดูดฝุ่น สิ่งเหล่านี้ ทางเทศบาลหนองไผ่เราก็มีพร้อมรถกู้ภัยต่างๆ ตอนนี้ผมคิดว่าเราเทศบาลหนองไผ่ก็ไม่น้อยหน้ากับใคร และในอนาคต สิ่งที่ผมอยากทำต่อไปก็คือเรื่องบ่อบำบัดน้ำเสีย ซึ่งในเขตเทศบาลหนองไผ่นั้นมีปัญหาเรื่องน้ำเสีย ที่ไม่มีที่รองรับน้ำเสีย แต่ในอนาคตนั้น ผมเอง ถ้าจะลงตำแหน่งตรงนี้อยู่ก็คิดว่าจะซื้อที่ เพื่อก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียต่อไป สิ่งเหล่านี้ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกับพี่น้องชาวเทศบาลหนองไผ่ไม่ว่าเรื่องขยะหรือเรื่องน้ำเสีย ถ้าพี่น้องทุกหลังคาเรือน ช่วยกันคัดแยกขยะ ช่วยกันดูแลเรื่องเสีย การทำอาหาร เศษอาหารอย่าทิ้งลงบ่ออย่าทิ้งลงท่อ เศษอาหารที่ลงท่อทำให้ท่ออุดตัน ทำให้น้ำเน่าเสียไว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมพยายามรณรงค์ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนคนที่อยู่ในเขตเทศบาล ตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอยู่ในตลาดของหนองไผ่ ก็หวังยิ่งว่าจะคงจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวหนองไผ่ ผมพยายามจะเน้น จัดกีฬาเพื่อเยาวชนนั้น สนใจมาแข่งขันกีฬาหลีกเลี่ยงเรื่องยาเสพติด ราชการทุกคนเนี่ย อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน อันดับแรกต้องมืออ่อน กล่าวต้อนรับสวัสดีครับสวัสดีครับให้เป็น
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
ผมย้ำเสมอ เมื่อมีพี่น้องประชาชนไปติดต่องานยังไม่สำเร็จต้องขอเบอร์ถือไว้ สำหรับทางเทศบาลหนองไผ่นั้น ไม่เคยปฏิเสธ ท้องถิ่นผู้ท้องถิ่นที่จะมาศึกษาดูงาน นะครับ ก็ขอต้อนรับและ ยินดีต้อนรับท้องถิ่นผู้ท้องถิ่นที่จะมาดูงานกับทางเทศบาลหนองไผ่นะครับ
แล้วพบกันที่ www.เทศบาลหนองไผ่.go.th.